ลุงปุ๊พาเที่ยว สวัสดีครับ รายการลุงปุ๊พาเที่ยววันนี้นะครับ ลุงปุ๊จะพาไปที่วัดสร้างใหม่ คลองเจ๊ก อยู่ที่หมู่ 8 ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่ มีอะไรศักดิ์สิทธิ์มากมายอยู่ในวัดเลยครับ เข้ามาสะดวกสบายครับผม ไปพบกับ วัดสร้างใหม่ คลองเจ๊กกันครับณวัดแห่งนี้นะครับมีท่านอาจารย์สุนันท์กิจจการโร ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเป็นพระ นักพัฒนานะครับ ตอนนี้วัดก็ได้เจริญเติบโตโอ้ยิ่งใหญ่อลังการครับ สิ่งก่อสร้างมากมายหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับ โดยเฉพาะพญาปู่ศรีสุทโธอนันตนคราชประธานพร ซึ่งเบิกเนตรไปเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมานี่เองครับ ซึ่งในพิธีเบิกเนตรนะครับ ท่านอาจารย์สุนันท์ก็เป็นผู้ดำเนินการนะครับ ส่วนหลวงพ่อสัญญาหรือหลวงพ่อคงแห่งวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมเป็นผู้เบิกเนตรบวงสรวงพญาปู่ศรีสุทโธอนันตนคราชประธานพร กิจกรรมในครั้งนั้นนะครับ มีเต่าเชิญยิ้มด้วยครับผมดาราแสดงตลกนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆ เข้าร่วมพิธีด้วย พร้อมทั้งประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงกว่าพันคนทีเดียวครับ เข้าร่วมพิธีในวันนั้นครับ พระอาจารย์สุนันท์กิจจาโร ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าสาเหตุที่มีการสร้างปู่ศรีสุโธอนันตนคราชประธานพร เพราะเกิดนิมิตขึ้นนะครับ และก็ ท่านนิมิตเห็น เฉพาะหัวลอยมาในอากาศ และก็เป็นลูกไฟล้อมหัวเลยครับ แล้วก็พ่นไฟลงมาที่กลางลาน หลังจากนั้นก็ดำดิ่งร่างกายของท่านไปที่ลานวัด จึงสร้างรูปปั้นขึ้นมาออกแบบเป็นรูปแบบเป็นสองเสียนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตอนที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือตอนที่มาพ่นไฟสูงเท่ากับหลังคาโบสถ์แล้วก็ลงมาที่กลางลานเลยครับ เป็นนิมิตหมายอันดีว่า ท่านพระอาจารย์สุนันท์เนี่ยจึงได้สร้างปู่ศรีสุทโธอนันตนคราชประธานพรขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองครับ นอกจากนี้นะครับลุงปุ๊พาเที่ยวยังจะพาไปพบกับไอ้ไข่ครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับ ที่วัดสร้างใหม่คลองเจ๊กแห่งนี้ ยังมีไอ้ไข่ด้วยซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอพรได้นะครับ แต่ วันนี้ลุงปุ๊มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกมีอย่างนี้นะครับ ว่าวิธีที่จะขอพรไอ้ไข่ให้ถูกต้องและก็ได้เห็นผลเร็วคืออย่างนี้ครับ ไหว้ขอพรไอ้ไข่องค์จำลองหรือไข่ ไอ้ไข่ขี่เต่าซึ่งสูงทั้งหมด 6 เมตรนะครับมีไอ้ไข่มี 2 อันนะฮะมีสองรูปปั้นนะครับณคลองเจ๊กอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ย ขอพรไอ้ไข่ให้จุดธูปทั้งหมด 3 ดอกนะครับ ถ้ามาบนบานวิธีบนบานไอ้ไข่ก็ให้จุดธูป3ดอก แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการ ควรขอในเรื่องที่ชัดเจนนะครับไม่ควรที่จะนำมารวมกันจะขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ขอเลยนะครับคาถาขอพรก็ให้ตั้งนะโมก่อน3จบแล้วก็ว่า อิติอิติ กุมารไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภลาภา พระวันตุเมสวดอย่างนี้9จบครับ ให้สวดไปเรื่อยๆ9จบนะครับ ถ้าจะมาแก้บน ให้จุดธูป1ดอกสำหรับใครที่ขอพร ได้ดังใจสมปรารถนาแล้วและก็อยากจะมาแก้บนให้จุดธูปเพียง1ดอกก็พอนะครับแล้วท่องคาถาต่อไปนี้ครับ1เลยให้ตั้งนะโมก่อน3จบ แล้วก็ให้บอกว่าอิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเถโร ราพะราภาพระวันตุเม ข้าพเจ้าได้บนบานเรื่องอะไรก็ว่าไปครับตามที่เราสมปรารถนา เอาไว้บัดนี้ด้วยบารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่ท่านได้ทำให้สมปรารถนาแล้วทุกประการ ข้าพเจ้าจึงได้นำของมาถวายเพื่อแก้บนด้วยถือสัจจะ เป็นที่ตั้งขอให้การบนบานครั้งนี้ขาดจากกันนับแต่บัดนี้ด้วยเทินเห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นเวลาที่จะไปแก้บนต้องว่าอย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาบนบานกับไอ้ไข่แต่ไม่รู้ว่าจะบนขออะไรดี ก็นี่ก็คือสิ่งที่คนมักจะมาบนบานกันกับไอ้ไข่ก็มี นี่ครับขนมเปี๊ยะ น้ำแดง นมรสหวาน รูปปั้นไก่หนังสติ๊ก ประทัด ชุดทหารหรือชุดตำรวจ และก็ของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายนะครับ ซึ่งไอ้ไข่เขาเป็นเด็กวัดที่เจดีย์องค์จำลองตั้งอยู่ในศาลาวัดคลองเจ๊ก เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้สักการะบูชา ท่านพระอาจารย์สุนันท์ กิจจการโรนะครับก็ได้รับมอบมาจากพระครูพุทธ เจติยาพิมลนะครับซึ่งเป็นอาจารย์แว่นนะครับอาจารย์แว่นที่วัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนู่นแหละครับซึ่งเป็นองค์จำลองที่ทางวัดเจดีย์สร้างขึ้น และก็ผ่านพิธีปลุกเสกเบิกเนตรอย่างเข้มข้นเข้มขลังทีเดียวจากทางวัดมาแล้วท่านใดที่ต้องการจะมาไหว้ขอพรไอ้ไข่แต่ไม่สามารถที่จะไปวัดเจดีย์ตำบล ฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้นะครับใกล้ๆนี่เองครับก็ไม่รู้จะไปไหว้ที่ไหนไปขอพรที่ไหนดีก็สามารถมาไหว้ที่ วัดสร้างใหม่คลองเจ๊ก ซึ่งอยู่ที่ตำบลบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีใกล้ๆเรานี่เองครับผมได้เลย เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าได้ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขอให้องค์จริงที่วัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ถ้าท่านใดที่ มีกำลังหรือมีเวลานะครับก็สามารถเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชได้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดสร้างใหม่คลองเจ๊กแห่งนี้นะครับโอ้มีเยอะแยะมากมายเลย รายการของลุงปุ๊พาเที่ยววันนี้นะครับผมถ้าจะดูทั้งหมดเนี่ยวันเดียวไม่ครบไหว้วันเดียวไม่ครบนะครับเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ล้วนเนี่ยขนาดลุงปุ๊เนี่ยนะครับเข้ามายังมีประชาชนหลั่งไหลกันเข้ามาเลยครับ อย่างมากมายเลยไปฟังจากปากท่านพระอาจารย์สุนันท์เจ้าวาดวัดกันครับ
อาตมาภาพก็ชื่อพระอาจารย์สุนันท์กิจจกาโรเป็นเจ้าวาด วัด นันทาภิรตารามหรือว่าคลองเจ๊กเก่า ก็ได้สร้างวัดที่นี่มา13 ปี ก็ญาติโยมมีจิตศรัทธา ได้ถวายที่ดิน แล้วก็ได้ซื้อที่ดินต่อตอนนี้ก็ได้มีอยู่ประมาณ14 ไร่ กับ2 งาน ก็ได้ยกเป็นวัด ชื่อว่าวัดนันทาภิรตาราม ประกาศเมื่อวันที่ 26 มิถุนา 2567 ก็อาตมาก็ได้ปัจจุปัจจัยมา จากญาติโยมทั่วสารทิศบ้านใกล้บ้านไกลบ้านเหนือบ้านใต้ ที่มาบริจาคร่วมกันสร้างเสนาสนะต่างๆ ก็มีศาลาการประเรียนมีพระอุโบสถก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ยังมีถาวรวัตถุที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆอย่างหลายๆประการที่ญาติโยมแวะเวียนกันมากราบไหว้บูชา เป็นประจำและก็สำเร็จกับความสำเร็จที่ญาติโยมเป็นทุกข์ หรือว่า ขาด การเชื่อมั่นในตัวเองก็จะมาไหว้ หลวงพ่อโสธร องค์ใหญ่อยู่กลางบ่อ สูง7 เมตร เป็นพระศักดิ์สิทธิ์อยู่กลางวัดเลยและองค์ที่สองก็คือหลวงพ่อสำเร็จ อยู่ที่วิหารท่าน หลวงพ่อสำเร็จนั่นก็เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ มาบนบานศาลกล่าวขอพรขอโชคขอลาภย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานก็สำเร็จเพราะหลวงพ่อชอบไข่กับพวงมาลัย อันนี้ที่อาตมาได้ แบบว่าได้รู้ได้ทราบว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือหลวงพ่อสำเร็จแล้วก็ต่อมาอาตมาได้เดินทางไป วัดเจดีย์ ไปขอไอ้ไข่เขามาสร้างมาหล่อที่นี่ ไปขออาจารย์แว่น ที่วัดเจดีย์มาหล่อตอนนั้นยุคนั้นกำลังดังกำลังเฟื่องฟูในเขตอำเภอบางบัวทองในจังหวัดนนท์มีวัด นันทาวิราตารามหรือว่าวัดคลองเจ๊กเป็นองค์แรกญาติโยมแห่กันมาเต็มวัดมาไหว้มาขอโชคขอลาภขอพรจากไอ้ไข่ เพราะว่าของเรายิงตรงจากวัดเจดีย์มาที่วัดเราท่านให้มวลสูงมวลสารมาแล้วก็มาเททองหล่อที่กลางลาน อันนี้คือรูปที่ถ่ายคู่กับอาจารย์แว่นกับอาจารย์นันอาจจะเป็นรูปนี้หรือว่ารูปทางนู้นก็มี อันนี้ของจริง เพราะว่าเราไม่ได้ว่าอุปโลกขึ้นมาทำเพื่อว่าให้ญาติโยมเข้ามาเราทำแล้วเราต้องทำเพื่อความให้ถูกต้อง ก็มีโยมได้มาเกิดโชคเกิดลาภไอ้เรื่อง5ใบ10ใบ20ใบลอตเตอรี่เรามันถูกกันทุกงวด แล้วก็เมื่อ3งวดที่แล้วเนี่ยมีถูกที่ท้าวเวส อีก1ใบรางวัลที่1อาจจะถูกใบเดียวรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่3รางวัลที่4เนี่ยถูกกันเยอะคนละ2ใบ3ใบ4ใบแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวหรอกไม่ได้ออกข่าว ที่มีสร้างขึ้นคือพ่อปู่ศรีสุโธ อนันตนาคราชประทานพรประทานทรัพย์ ก็คือว่าไม่ได้ฝัน ไม่ได้นิมิตแต่ใจมันอยากสร้าง วันนี้ว่า มีอยู่คืนหนึ่งอาตมาก็ได้เดินออกไปที่กลางลาน พอดีเดินไปเสร็จปุ๊บก็เดินกลับ ท่านลอยมา ลอยมาเลยมีแต่หัวแล้วพ่นเป็นไฟ เป็นหัวท่านมาแล้วพ่นไฟฟู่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 เป็นดวงไฟแล้วก็ลง ปุ๊บหายไปเลยเราก็คิดว่าท่านคงมาเร่งให้เราสร้างขึ้น รุ่งขึ้นอีก 3-4 วันอาตมาก็โทรไปจ้างช่างให้มาปั้น ให้มาทำเลย เนี่ยแล้วท่านก็ศักดิ์สิทธิ์มากเฉพาะที่คนที่ถูกกับท่านนะที่มาเนี่ยมีญาติโยมใกล้วัดเนี่ยถูกทุกงวดแต่ว่าเขาถูกมากมั่งน้อยมั่งตามเรื่องแต่เขาแต่ฉันถามเขาบอกถูกอาจารย์ถูก เนี่ยมันเป็นแบบนี้เรื่องปู่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์อีกเหมือนกัน
ลุงปุ๊พาเที่ยว